อันนี้จะทดสอบวิธีการติดเครื่องนะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับ แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึง แป๊บนึง ให้ดูนะครับผม คือมันยังไม่ร้อนนะครับผม เพิ่ง เพิ่งติดเมื่อกี้ครั้งแรกนะครับ จับให้ดู จับท่อให้ดู อ่ะ โอเคนะครับ เปิด on off ก่อน สีแดงเปิดยัง โอเค แล้วก็ง้างโช้คดึงมาข้างหลัง สีขาวๆอ่ะ ดึงมา ดึงเข้าหาตัว ดึงยัง โอเค ดึง อีกทีนึง แรงๆตัวเองไม่ได้ง้างโช้คว่ะ นี่ไงอ่ะ
อ๋อ อันนี้เกี่ยวไหม
เร่งนิดนึง อ่ะ แค่นี้พอ อ่ะ แค่นี้พอ ให้ดูนะครับ อ่ะ แล้วก็ง้างโช้คกลับ นี่นะครับผม เครื่องยนต์ Honda นะครับผม หกจุดห้า แรงนะครับ อันนี้ให้ผู้หญิงลองติดนะครับผม ติดง่ายนะครับ อ่า ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทนะครับผม ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ อ่า ตัวนี้ยังไม่เสร็จนะครับ รอติดแค่ฝาข้างแล้วก็ขัดทำสีนะครับ สำหรับตัวนี้ก็จะส่งได้นะครับ ทั้งหมด สาม คันที่เป็นเครื่อง Honda เอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับ ฝากเบอร์โทรหน่อย เบอร์โทร
สามารถโทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม หก หก นะคะโมเมรถสร้างค่ะ
เอาก็โมเมเราสร้าง แอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ